พี่น้องเอ้ยเพิ่นว่ามีนาบ่มีน้ำเป็นนาทามก็เขินขาดตั่วเพิ่นว่า มีชาติแต่บ่นับโคตรเชื้อสิดีได้จั่งใดเพิ่นว่า มีไชบ่เอาไปใส่ต้อนยามใดสิได้กินปลาข่อใหญ่น้อ มีไหแต่ปลาแดกขาดหม้อ หมอมอนั่นว่าบ่ดีเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผมเพิ่นว่าเจ้าจะเจ็บดอกหวานบ้านผู้อื่นมาเชยชมให้เจ้าคอยง่อยซ่านเจ็บดอกกระเจียวเขี้ยมหัวให้เจ้าเพี้ยนแพ่งสร้างเสมอตนแปลงซอให้เจ้าก่อสืบใบเสมอเผิงเฮ็ดหั่งเอาสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่คือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยครับ มื้อนี้พ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่กับน้องบีหรือบีบีฟาร์มสิพาพี่น้องมาหาควายใหญ่ไปเลี้ยงพี่น้องครับผมแต่ละโตสูงประมาณสองว่านี่แหละสูงคักอีหลีครับใหญ่แห้งเอาไปพ้อกับเจ้าของควายนำกันน้องบีสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้มีจักรายการครับเนี่ย
มื้อนี้มีอยู่สี่รายการจ้า
มื้อนี้มีสี่รายการป๊าดรายการที่จับอยู่นี่เป็นตัวผู้หรือตัวเมียมาสูงแห้งเธอนี่
ค่ะ ตัวนี้เป็นพ่อพันธุ์จ้า
อ๋อควายพ่อพันธุ์ตินี่
ค่ะ อนาคตพ่อพันธุ์ค่ะ
อนาคตพ่อพันธุ์ตอนตอนนี้แสดงว่าเป็นควายน้อยอยู่ตินี่
ค่ะ แม่นค่ะ เป็นบ่าวน้อยอยู่จ้า
ได้ อ๋อบ่าวน้อยอายุได้จักปีครับนี่
ค่ะ อายุได้สองปีห้าเดือนจ้า
สองปีห้าเดือน
ค่ะ
อ๋อเราเป็นลูกผู้ใดมารอแห้งแท้
เพิ่นเป็นลูกชายปังแปดริ้วจ้า
ลูกไส้ปังแปดเลี้ยวพี่น้องครับผมนี่เอกสารเด้อพี่น้องเด้อเอาพอเลี้ยงผู้แม่งตรวจสอบแล้วละเอกสารล้านเปอร์เซ็นต์พี่น้องเบิ้งเก่าซ้ำกันกับไล่แท่งเอาบัตรที่นี่ความสูงสูงร้อยสี่สิบหกรับประกันร้อยสี่สิบห้าวันตี
ค่ะ ค่ะ แม่นค่ะ
ลูกปังแปดริ้วสองปีห้าเดือนหรือหกเดือน
ค่ะ สองปีห้าเดือนจ้า
สองปีห้าเดือน
ค่ะ
บัตรที่เขาว่าไว้หลายปันใดนี่
ตัวนี้น้องบีเปิดไว้สี่หมื่นเก้าพันบาทจ้า
สี่หมื่นเก้าพัน
ค่ะ
โอ้ยพี่น้องครับผมได้ฟังราคาแล้วคักขนาดเลยพี่น้องสมน้ำสมเนื้อ
ค่ะ ค่ะ
ขันแม่นสมัยแตะก้อนนี่ขันว่ามีเงินแสนบ่ได้จับได้นี่เนาะ
แม่นค่ะ
เพราะว่าหนึ่งคือเสื้อสายดีแล้วก็รอแห้งนี่ควายตัวนี้
แม่นค่ะเพิ่นเกิดจากแม่สูงร้อยห้าสิบเด้อค่ะตัวนี้
เกิดจากแม่สูงร้อยห้าสิบโอ้ยแต่ตัวเล่าก็ใกล้สิฮอดแล้วแม่เนาะตอนนี้แม่
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้น้องบีไปเฝ้าเอาแต่ตอนสมัยควายแพงๆหมดเด้อค่ะ
อ๋อครับผม
<laughs> ค่ะ
เปิดไว้สี่หมื่นเก้าดิ
แม่นค่ะ สี่หมื่นเก้าพันบาทค่ะ
สี่หมื่นเก้าพันบาทช่องทางการติดต่อเบอร์โทรศัพท์นะครับวันนี้
ค่ะ ศูนย์เก้าแปดค่ะ
ครับ
สองสองหก
ครับ
หนึ่งสี่หนึ่งสามจ้ะ
ครับผมอ่ะที่นี่พี่น้องครับผมได้ช่องทางการติดต่อแล้วบัดที่นี่พ่อเลี้ยงภูเม็งสิพาพี่น้องมาไล่เบื้องรายละเอียดของควายตัวนี้ว่าหน้าพัฒนาหมองใดพี่น้องหนึ่งคือหัวโหนกละหัวใหญ่
แม่นค่ะ
หน้ากระดานเขาหกเจ็ดนิ้วโอ้ยคักขนาดใบหูใหญ่
ค่ะ ค่ะ หน้าเขาเพิ่นใหญ่คักค่ะ
ครับ ขวัญซองทางมีพี่น้องหัวโหนกดีเขาตกขั้นซ่อนตาจอมไข่เล่าปากคอข้อปากเข็งได้หมดเลยใบหูบักใหญ่หนึ่งเอาเบิ้งขาเบิ้งบัดนี้เบิ้งขาหนากันนะเบิ้งช่วงขาหนานะครับกับเอิกบักเผาโอ้ยพี่น้องครับผมเบิ้งท่าทางเราควายแบบนี้น่าน่าจะใหญ่น่าจะใหญ่ไปหนาแห้งเลย
ค่ะ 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 ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้เพิ่งได้สองปีห้าเดือนพี่น้องครับผมเกิดจากแม่สูงร้อยห้าสิบเอาครับผมให้เบิ้งด้านข้างเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้โอ้ยครับผมความยาวพี่น้องครับผมได้เด้อพี่น้องเด้อครับผมความสูงได้นะครับตอนนี้คือบอกง่ายๆคือเราเราผสมได้แล้วแม่นบ่ครับ
ค่ะ เริ่มผสมแล้วค่ะ
ครับเริ่มผสมได้แล้วพี่น้องครับผมตอนนี้ราคางัวควายพี่น้องครับผมขันเว้าตามเกณฑ์คือแตะกอน มันแห้งคักเดี๋ยวนี้มันก็ลงลงมาค่อนข้างที่จะหลายอยู่กระสันพี่น้องครับผมเวลาเขาทับแต่ละเทือจับสัตว์บ่ได้หรือทับหลอดแต่ละเทือนี่ราคาค่อนข้างที่จะสูงวิธีแก้คือเอาควายพ่อพันธุ์นี่แหละพี่น้องเอาไปแก้เนาะครับผมซื้อไปตอนนี้บอกง่ายๆเอาไปตอนนี้เอาจากน้องบีไปสี่สี่หมื่นเก้าพัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับผมต่อรองราคาลงมาจากน้อยพี่น้องให้เราไปส่งพ่อไปส่งไปส่ง
ค่ะ <chuckles> ส่งฟรีทั่วไทยคือเก่าจ้า
ส่งฟรีทั่วไทยผุนแม่พี่น้องครับผมบาทที่นี่พี่น้องมีควายแม่อยู่สี่สิบตัวพี่น้องบ่ได้เสียเงินจักบาทวันนี้คันเอาตัวนี้ไปนี่แหละวิธีแก้พี่น้องครับผม
ค่ะ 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 ค่ะ
บัดที่นี่โค้มโตติดตลอดเลยบาทนี้เนาะครับผม
ค่ะควายผู้นี่ดีเด้อค่ะ หนึ่งเอาไปไว้ถ้าจับสัตว์ สองก็คือเอาไปไว้ถ้าเป็นพ่อพันธุ์ประจำคอกเราได้ค่ะ
ครับแม่นครับผมอันนี้ก็ฝากพี่น้องเกษตรกรผู้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่เด้อพี่น้องเด้อควายผู้ตัวนี้เก่งเนาะเป็นตะพัฒนาก่อน
ค่ะ ค่ะ
อีหลีพี่น้องครับผมโทษก่อนได้ก่อนเด้อตัวเนี้ยครับเสื้อสายดีคอขาใหญ่ใบหูใหญ่โค่นเขาใหญ่พี่น้องครับผมถ่ายสวยถ่ายงามหางลามหางลึกตกน้ำเลี้ยงอยู่หน่อยหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าความงามความใหญ่นี่
ขาใหญ่ขายาวดีค่ะ ค่ะ
บ่ต้องสืบนะครับควายตัวนี้ครับผมถือว่างามนะครับใส่ได้สัตว์ได้ส่วนขวัญก็มีโอ้ถูกตำแหน่งเลยดิน้องบีเนาะครับผมอัตลักษณ์ควายไทยถือว่าชัดเจนเล็บก็งามพี่น้องครับผมควายตัวนี้ขวัญตกสวงทั้งสองฝั่งอีกเนาะ
ค่ะ ค่ะชัดเจนค่ะ ค่ะ
มีขวัญคำหนาคุ้นหลังอีกพี่น้องควายตัวนี้มองเด่นเด้อพี่น้องเด้อขวัญก้อนหางคำกับขวัญขวัญหนาคำหนาคุ้นหลัง
ค่ะ
คันพี่น้องเอาไปแล้วสิคำหนาคุ้นหลังพี่น้องเอาไปไว้ถ้าเป็นพ่อพันธุ์เด้อควายตัวนี้ถ้าเปิดให้ต่อรองส่งฟรีทั่วประเทศพี่น้องครับผมผู้ใดสนใจให้โทรมามาคุยกันเด้อพี่น้องเด้อเอาโอเคฝากไว้เดี๋ยวไปเบิ่งชุดต่อไปครับผม
ค่ะ
ครับผมอันนี้เป็นลูกสาวของบิ๊กอุทัยเด้อพี่น้องเด้อครับผมน้องบีเปิดไว้หลายปานใดก่อนนี่ฮะ
น้องบีเปิดไว้สามหมื่นเก้าพันบาทจ้า
สามหมื่นเก้าพัน
ค่ะ
โอ้ยพี่น้องครับผม ควายสาวน้อยตัวนี้เป็นตะเก็บขนาดเลยเนาะ
ค่ะ
อนาคตพี่น้องครับผมผู้ใดอยากได้ควายแม่บอกใส่ใหญ่ๆเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะแม่เพิ่นสูงร้อยสี่สิบเจ็ดจ้าพ่อเลี้ยง
สูงร้อยสี่สิบเจ็ดแม่สูงร้อยสี่สิบเจ็ดขันควายส่วนมากเนาะมันก็ใหญ่กว่าแม่พี่น้องครับผม
แม่นค่ะ ค่ะ
อนาคตเนี่ยไม่ไปได้พี่น้องครับผมร้อยห้าสิบมีโอกาสเพราะว่าตอนนี้อายุสิบสี่เดือนแล้วสูงร้อยสามสิบห้าแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นค่ะเขาเพิ่นก็ยังกลมๆอยู่เด้อจ้ะ
ครับผม บรรทัดหลังตรงหน้าสวยหน้างามข้อหนาข้อใหญ่พี่น้องครับผมเอาเด็กน้อยเกิดใหม่สามคนมากอดบ่หุ่มข้อเราเบิ้งบัดที่นี่เบิ้งกระดูกโค้งสร้างพี่น้องพี่น้องครับผมกระดูกซี่โครงนี่จับสูงดีขนาดเลยนะครับเนื้อหนังมังสาเด้อพี่น้องเด้อคักขนาดเอาไปเบิ้งด้านท้ายให้กล้องวนไปเบิ้งด้านท้ายเลยพี่น้องครับผมเบิ้งหางเบิ้งท้ายครับผมท้ายใหญ่ท้ายโอ้ถือว่าเต็มเลยพี่น้องครับผมซ้ำสี่เหลี่ยมผืนผ้าเด้อควายตัวนี้ ควายสาวหน่อยจังไดมาเก่งเถอะน้องครับผมก็ฝากพี่น้องไว้เลยผู้ใดกำลังมองหาพี่น้องเอาพี่น้องครับผมให้เบิ้งด้านท้ายคักๆจังน้อยเด้อสาวหน่อยตัวนี้ขนาดช่วงหนาแล้งได้นี่ช่วงหนาแล้งช่วงที่มันขาดอาหารส่วนมากควายได้กินฟงกินฟางกันบัดที่นี่ควายน้อยตัวนี้อายุเพิ่งได้สิบสี่เดือนหางแม่คือลามกันเด้อน้องบีเนาะ
ค่ะ
โอ้หางเงาเลยเข้าแล้วเด้อพี่น้องเด้อ หลังกับหลังแตกแล้วควายตัวนี้ถือว่าเก่งเบิ้งพี่น้องไม่ขวัญพญากลางร่มไปใส่ขวัญรับแอกพี่น้องครับผมควายตัวนี้ถือว่าคักขนาดเลยนะครับเล็บก็ดีนะครับเสื้อสายก็ชัดเจน แล้วก็ราคานี่แล้วน้องบีเนาะครับผมพี่น้องครับผมขันว่าเอาแบบนี้จักสิเอาแบบไหนล่ะควายถือว่า
ค่ะ ค่ะ <laughs>
<laughs> เนาะสาวว่าสาวน้อยอายุได้สิบสี่เดือนพี่น้องสูงร้อยสามสิบห้า สามสิบหกครับผมอันนี้ก็บ่ธรรมดากับฝากพี่น้องไว้รถเราสิเป็นเศร้าๆจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าแดดมันร้อนตอนพะเลี้ยงผู้เม่งไทยทำอยู่นี่
ค่ะ ฮ้อนแฮงคักจ้า
แดดร้อนแห้งอีหลีพี่น้องครับผมก็ฝากพี่น้องไว้เอาบัดที่นี่ดึงทางหนามาให้พี่น้องเขาเบิ่งคักๆเบิ่งกันหนาๆงามๆนี่ขันเป็นผู้สาวพี่น้องขันเป็นคนนี่หัวกันไดบ้านบ่แห้งนี่ควายตัวนี้เอาเบิ่งหน้าเบิ่งตาเบิ่งดูบ่น่ะโอ้ยแม่งกระบี้จับตาแม่กระบี้จับตามีขวัญซองทางหนาเขาเปิดหัวโหนกพี่น้องหัวหมอท้องตาจอมไข่เล่าปลาคอข้อปลาเข็งสันหลังปลาบูหูใบตองซาบเล็บกะล่าตางามควายตัวนี้ได้เมดเลยบ่อยากเว้าหลายอยากอายเล็บเลี้ยงย่ำเกี่ยวเข่าพี่น้องมีเงินมีทองมาเอาไปพัฒนาต่อรถตัวนี้ถือว่าคักขนาดพี่น้อง
ค่ะ
โอ้ยเนาะก็ฝากพี่น้องไว้เปิดไว้ในราคา
สามหมื่นเก้าพันบาทจ้า
สามหมื่นเก้าพัน ส่งฟรีทั่วประเทศเด้อพี่น้องเด้อครับผมอ่ะสรุปรายละเอียดให้พี่น้องฟังอีกตอนสุดท้ายควายตัวนี้สูงร้อยสามสิบห้า
ค่ะ
สามสิบหกพี่น้องเป็นลูกสาวของบิ๊กอุทัยอายุได้สิบสี่เดือนน้องบีแล้วเปิดไว้ให้พี่น้องได้ต่อรองเท่าไหร่ก่อ
สามหมื่นเก้าพันบาทจ้า
สามหมื่นเก้าพันพี่น้องอยากให้เราเว้านำได้เว้าดูดูคัดเทียนเราเปลี่ยนใจเสียเด้อเดี๋ยวนี้อ่ะตกลงว่าเปลี่ยนใจพี่น้องสามหมื่นเก้าพันนะครับผมก็ฝากพี่น้องไว้เดี๋ยวไปเบิ่งตัวต่อไปครับผมเอาครับผมมาเบิ่งอีกรายการหนึ่งพี่น้องครับผมควายตัวนี้ตัวผู้หรือตัวเมียบัดนี้
ตัวผู้รอจ้า
โอ้ยเขาแม่เนาะ
ค่ะ
เขางามอีหลีพี่น้องเบิ่งเขาเราดีๆเด้อเบิ่งมาไกลๆพอเลี้ยงผู้เม่งว่ามันเขาแม่งข้ามโอ้ยแต่หักอีหลีพี่น้องครับผม
ค่ะ ค่ะ
บัดที่นี่อายุเราเดี๋ยวบัดนี้
อายุเพิ่นได้เก้าเดือนจ้า
ควายเก้าเดือนทีนี่
ค่ะ
โอ้เราเป็นลูกผู้ใดก่อนครับ
เป็นลูกซ้ายเพชรลำโขงจ้า
ลูกไส้เพชรล่ำโขงอายุได้เก้าเดือนสูงสายปันใด
ค่ะ ค่ะ สูงร้อยยี่สิบเก้าจ้า
สูงร้อยยี่สิบเก้า
ค่ะ
โอ้ยพี่น้องมันหนาแห้งแท้
หนาจ้า
เอาเบิ้งขาเด้อบัดนี้เบิ้งขาหนาดูพุ่นอ่ะ ว้าเป็นควายสามอ่องป้องขาดำกำไลขาดขาตัวนี้สีดอกเหล้าขาวออกงามหำเสมอตัวนี้ได้
ค่ะ
โอ้
ขาใหญ่เล็บกระมนดีเด้อจ้าพ่อเลี้ยง
ครับเสื้อสายดีเสื้อสายป้าเป็นลูกไส้เพชรล่ำโขงมาสั่นพี่น้องครับผมเปิดไว้หลายปานไหนเอา
เสื้อสายดีค่ะ ค่ะ น้องบีเปิดไว้สองหมื่นเก้าพันบาทจ้าตัวนี้
สองหมื่นเก้าพัน
ค่ะ
ส่งฟรีทั่วประเทศคือเก่า
ค่ะ ทั่วประเทศคือเก่าจ้า
โอ้ยอ่อนซ่อนสาดเนาะพี่น้องส่งฟรีทั่วประเทศมันสิเหลืออีหยังบ่ล่ะเฮ้ยเอาถ้าผมได้เอ็มร้อยจะขวดหนึ่งสปอนเซอร์จะขวดหนึ่งก็ดีใจดอกเอาก็ฝากพี่น้องไว้รถนี่ตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อครับผม เป็นลูกไส้ของเพชรล่ำโขงพี่น้องครับผมโอ้แข้งขาเบื้องหน้าเบื้องตาเราเด้อพี่น้องเขานี่แหละเขาว่าเขาสมัยใหม่นี่เขาเรียกว่าเขาทรงเสีย
ค่ะ หน้าเขาเปิดกว้างดีค่ะ
ขวนซองทางพุ่นนะครับผมหัวหมอท่องอันนี้ได้เลยโอ้บัดที่นี่เบื้องหน้าเบื้องตาเราเบื้องทั้งขางเบื้องกันหน้าเสียงให้พี่น้องเขาเบื้องทั้งขางเบื้องลำชิงแล้วบัดเนี่ยว่าเราปลาคอข้อปลาเข็งเราเป็นจังไดเป็นแต่เอาเป็นพัฒนาต่อบ่เนี่ยเอาเบื้องกันน่ะโอ้หนาเด้น้องบีเนาะ
หนาดีจ้าลำโตสมูทดีจ้า
หนาขนาดเลย แขนอันตันมันหม่ำห่อสิบบาทพุ่นตัวเนี่ยโอ้โหธรรมดาเลยครับผมคักขนาดเลยพี่น้องควายตัวนี้เบิ้งทั้งมาดยืนเนาะพุ่นน่ะ
ค่ะ
โอ้เขาทาปานเลือโกปานหานเนาะเปิดไว้สองหมื่นเก้าพันวัติ
ค่ะ
แม่
แม่เพิ่นก็ร้อยสี่หกสี่เจ็ดพุ่นเด้ค่ะ
เกิดจากแม่สูงร้อยสี่สิบเจ็ด
แม่นค่ะ
ปกติมันก็ต้องควายผู้ส่วนมากได้ส่วนมากที่เห็นก็สิใหญ่ก็แม่เนาะ
ค่ะ
หลายๆเลยล่ะพี่น้องครับผมอันนี้ฝากไว้เลยพี่น้องควายได้บ่ทันได้พ่อปีไหม
แม่นค่ะลำโตเพิ่นสมูทดี
ได้สิบเดือนวัติ
อัดเข้าประกวดก็ได้เด้ค่ะ เล็บเพิ่นก็จิกดีจ้ะ
โอ้ ครับผมควายน้อยสิบเดือนจังไดมาคักมาแน่แต่พี่น้องหนาปึกเลย
ค่ะ
ลึงนี่แหม่พี่น้องห้างท้องได้นิ้วหนึ่งสองนิ้วพอดีตามศาสตร์โบราณเลยควายตัวนี้ครับผมหนาเขากลางหนาเขาตากใบหูใหญ่ครับตางามตาคมผมแขกนี่แหละเขาว่าโอ้ครับคักขนาดเลยเอิกบักพร้าวกะใหญ่คอขาเบิ้งพวกน่ะเบิ้งคอขาเด้อพี่น้องเด้อเบิ้งเล็บ
ค่ะ
เบิ้งหน้าเบิ้งตาอันนี้เราเป็นควายสมัยใหม่เลยเด้นี่เนาะครับผมขันเป็นควายสมัยโบราณที่เขาโค้งๆกลางๆกากๆอันนี้ถือว่าเป็นเป็นเขาทรงเสียพี่น้องครับผมขันเป็นบ้านกับทรงโมเดิร์นแหละเนาะนี่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
เอาบัดที่นี่เหลือด้านท้ายบัดนี้เอาสิให้พี่น้องเบิ้งด้านท้ายดึงไปพี่น้องเบิ้งด้านท้ายเบิ้งกันนะว่าควายผูน้อยเก่งๆนี่พี่น้องครับผมเหลือแต่เห็นท้ายเด้อพี่น้องเด้อว่าท้ายสีงามปานใดหนาพัฒนาต่อบ่หลังแตกแล้วพี่น้องควายน้อยตัวนี้หลังเป็นเปเล็บเสียบแล้วหลังปลาบู ได้เลยพี่น้องบัดที่นี่เบิ้งเบิ้งท้ายเบิ้งหางโอ้ยมันครบทีมเลยพี่น้องครับผมได้สัดได้ส่วนดีเนาะสมน้ำสมเนื้อพี่น้องครับผมตัวนี้เอากระฝากพี่น้องไว้รถผู้ใดโทรก่อนใดก่อนเด้อพี่น้องเด้อครับผมน้องบีเราเปิดไว้ให้ต่อรองนั่นล่ะให้พี่น้องไปพัฒนาต่อเอาตอนนี้เอาไปจับสัตว์นะครับผมอนาคตไปเป็นพอพันธุ์เพราะว่าเสื้อสายดีเอกสารไหนพี่น้องไปเก็บไว้นะครับผมเปิดไว้ในราคา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สองหมื่นเก้าพัน ขันบ่มีเอกสารถือว่าเป็นของปลอมพี่น้องก็ท่านเฝ้าโทรมามาคุยกันเด้อพี่น้องเด้อเอาโอเคฝากไว้เดี๋ยวไปเบิ่งตัวต่อไปครับผม
ค่ะ ค่ะ
เอาครับผมมาเบิ่งอีกรายการหนึ่งพี่น้องครับผมเป็นรายการสุดท้ายพี่น้องครับผมอันนี้ถือปานน้ำพี่น้องผู้ใดได้ไปบ่เจ็บท้องแน่นอน <laughs> รับรองเลยบัดที่นี่อันนี้เป็นลูกผู้ใดเป็นจังใดนี่รายละเอียดนี่
ตัวนี้เป็นลูกสาวเบิ้มจูเนียร์จ้า
ลูกสาวเบิ่มจูเนียร์
จ้าอายุเจ็ดเดือนสูงร้อยสิบแปดจ้า
สูงร้อยสิบแปดเป็นลูกสาวเบิ่มจูเนียร์พี่น้องครับผมเอาให้พี่น้องเบิ่งเอกสารก่อนนะครับเดี๋ยวสิว่าเป็นของปลอมของแท้ต้องมีเอกสารครบพี่น้องครับผมบัตรที่นี่น้องบีเปิดไว้หลายพันได้ก่อน
ค่ะ น้องบีเปิดไว้หนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทจ้ะ
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาท
ค่ะ
โอ้พี่น้องครับผมนี่แหละครับเป็นเขาจะว่าเป็นราคาแห่กันหลอนตอนนี้เนาะ
ค่ะ <laughs>
<laughs> ลอยมาโดนลอยมาไปพี่น้องครับผมผู้ใดได้ไปรับรองบ่เก็บทองเด้อน้องบีแม่นบ่โอ้ยบ่เก็บทองเปิดไว้หมื่นหนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทพี่น้องครับผมเป็นสาวน้อยเด้อพี่น้องเด้อสาวน้อยเสื้อสายชัดเจนนะครับผมอายุกับว่าถ้าได้ถึงปีแต่เลียตนศาสตร์คือยังพี่น้องครับผมเล่าขาดน้ำเลี้ยงเนาะก็ฝากพี่น้องไว้ผู้ใดกำลังมองหาพี่น้องเอาสาวน้อยที่
ค่ะ แม่นค่ะ
เสื้อสายชัดเจนความสูงความงามหน้าตาแข้งขาลำคิงได้หางลามได้กับตัวนี้ก็ฝากไว้เลยพี่น้องครับผมไอ้ราคานี่น้องบีก็ส่งฟรีทั่วไทยคือเก่าบ่นี่
แม่นค่ะ ส่งฟรีทั่วไทยคือเก่าจ้ะ
ส่งฟรีทั่วไทยพี่น้องเบิ้งสาวหน่อยตัวนี้เด้อเบิ้งหางลามขนาดเลยโอ้ยหาง อายุนี่แม่น้องบีเนาะอายุซ้ำนี่สูงร้อยยี่สิบกว่านี่บ่ธรรมดาสูงร้อยเท่าไหร่ยี่สิบแปดดิสูงร้อยสิบแปดดิ
ค่ะ ค่ะสูงสูงร้อยสิบแปดจ้ะ
สูงร้อยสิบแปดสิบเก้านี่แม่พี่น้องครับผมอายุเพิ่งได้
ค่ะ
จักเดือนก่อน
เจ็ดเดือนจ้ะ
อายุเพิ่งเจ็ดเดือนพี่น้องเบิ่งควายหน่อยเจ็ดเดือนแล้วโตซ้ำสร้างบ่ได้บ่ธรรมดาเนี่ยอยากให้มาเห็นไกลๆน้ำกันพี่น้องครับผมเพราะว่าขนาดว่าขาดน้ำเลี้ยงแต่ว่าเสื้อสายเราดีนะครับอายุเจ็ดเดือนสูงร้อยสิบแปดนี่บ่ธรรมดาเด้พี่น้องหนึ่งเครื่องสูงเราได้แล้วล่ะตอนนี้คือขาดแต่น้ำเลี้ยงให้พี่น้องไปอัดเอาเด้อพี่น้องเด้อความงามก็ได้แข้งขาเล็บก็ดีเนาะครับเนาะเล็บเพราะว่าบอกง่ายๆขันอายุซ้ำนี่บ่มีการแต่งเล็บแน่นอน
ค่ะ <chuckles> ค่ะ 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 แม่นค่ะ
ครับผมเพราะว่าอายุยังหน่อยอยู่เอาครับผมก็ฝากพี่น้องไว้เด้อครับผมราคา นี่ครับที่น้องบีเปิดไว้เปิดไว้ให้ต่อรองได้พี่น้องครับผมหมื่นเจ็ดพันแม้มันสิหาใส่ได้น้องควายตัวซ้ำสร้างนี่แม่พี่น้องมาเห็นตัวแท้ๆตัวใหญ่แห้งได้พี่น้องเด้อครับผมก็ฝากพี่น้องไว้นะครับเปิดไว้หนึ่งหมื่นเจ็ดพันของถือปานนี้ผู้ใดได้ไปบ่เก็บทองแน่นอนก็ฝากพี่น้องไว้เด้อผู้ใดสนใจก็ให้โทรมาคุยกันมาสอบถามมาต่อรองราคากันเพราะว่าเรื่องราคาพ่อเลี้ยงภูเม็งบ่มีส่วนเกี่ยวข้องครับผมอ่ะก็ฝากไว้ครับผมก็ฝากพี่น้องไว้ผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อให้โทรมาคุยกันมาสอบถามกันนะครับผมมื้อนี้ทีมงานของพ่อเลี้ยงภูเม็งขอขอบคุณน้องบีหลายๆขอบคุณครับเอาครับผมน้องบีมีหยังสิฝากถึง เอฟ ซี เฮาบ่ครับผม
ค่ะน้องบีฝากขอบคุณชุดที่แล้วจ้า
ครับ
ค่ะชุดที่แล้วนี่ตัวที่หนึ่งนี่ไปอำเภอทวัดบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดจ้า
ครับผม
ค่ะน้องบีฝากขอบคุณอ้ายทางทวัดได้หลายจ้า
ครับ
ค่ะตัวที่สองและตัวที่สามไปอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
ครับ
ค่ะน้องบีฝากขอบคุณเฮียด้วยค่ะ
ครับ
ค่ะตัวที่สี่และตัวที่ห้าไปอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ
ครับ
จ้าแล้วก็ตัวที่หกอ่าไปอำเภอทุ่งฝนจังหวัดอุดรค่ะ
ครับ
ฝากขอบคุณเอื่อยเพิ่นน้ำค่ะ
อืมครับผม
จ้าแล้วก็ตัวที่เจ็ดไปอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูน้องบีสิจัดส่งให้มืออื่นค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับ ครับผม
จ้าคอกน้องบีนี่สิมีรับประกันตำหนิให้ลูกค้านี่จะมีหน้าด่างหางดอก
ครับ
ดูกสุดดูกจมค่ะขาทกขาถอนถ้าท้องน้องบีก็รับประกันท้องให้ค่ะ
ครับ
คอกน้องบีนี่สีส่วนสูงนี่สีอ่าบวกลบไม่เกินหนึ่งเซนค่ะให้ลูกค้าและก็คอกน้องบีนี่สีส่งฟรีทั่วไทยค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะน้องบีฝากขอบคุณอ่า เอฟ ซี น้องบีและก็ เอฟ ซี พ่อเลี้ยงน้ำเด้อค่ะผู้เพิ่นที่โทรมาสอบถามค่ะมาพูดคุยต่อรองกับของน้องบีโทรมาเลยค่ะเดี๋ยวจังไหนน้องบีก็ลดให้ได้คือเก่าค่ะ
ครับ ครับ ครับ
จัดส่งฟรีทั่วไทยเหมือนเดิมค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ มีอะไรคุยกันเนาะครับเนาะครับครับขอบคุณครับครับผมเอาจังสีเด้อพี่น้องเด้อครับผมมื้อนี้น้องบีมาขอบคุณ
แมนค่ะ
เอฟ ซี ที่อ่าที่ที่มาเอาควายกับน้องบีไปพัฒนาต่อบ่ว่าสิเป็นอุบลราชสีมาโอ้อุบลราชธานี
ค่ะ ค่ะ
นะครับผมแล้วก็อุดรเนาะครับเนาะเพราะว่าแต่ว่าพอเลี้ยงภูเม็งสีเบายากอยู่อันนึงที่เราเว้าจังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ยได้เว้ายากเด้อพี่น้องเนาะอันนี้ก็ขอบคุณอันนี้เว้าให้หัวกันเด้อพี่น้องเด้อครับผมแต่ว่าเราก็ขอบคุณจากใจจริงเนาะเราก็มีการรับประกันการซื้อขายกันเนาะครับผมบ่ว่าสิเป็นนาแดนตีนสร้างหางดอกเนาะครับอันนี้คือคือรับประกันแล้วก็ส่งฟรีทั่วประเทศพร้อมนะครับผมแล้วก็ฝาก
ค่ะ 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 ค่ะ
เอฟ ซี ผู้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อกดติดตามแล้วก็ติดตามน้องบีติดตามพ่อเลี้ยงนำนะครับผมก็ขอขอบคุณหลายๆมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม